สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้มาพบกับคุณ Krunamfon อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ Krunamfon มีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการระวังตนเองนะคะ ในช่วงสถานการณ์ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตอนที่น้ำท่วม จังหวัดของเราใช่ไหมคะ ช่วงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ จะมีสัตว์ที่มีพิษมากับน้ำท่วมนะคะ ไปดูวิธีการป้องกันตนเองนะคะ แล้วก็วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ไปดูพร้อมกันกับคุณ Krunamfon เลยนะคะ สัตว์ชนิดที่1ค่ะ ที่จะมาพร้อมกับน้ำท่วมนะคะ นั่นก็คือ งูนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเด็กๆโดนงูกัดนะคะ เด็กๆควรจดจำลักษณะของงูที่กัดนะคะ แล้วก็รีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดนะคะ เด็กๆอาจจะอยู่กับผู้ปกครอง เด็กๆอาจจะจำลักษณะของงูได้ไม่ชัดเจน แต่ว่าให้ผู้ปกครองนะคะจำลักษณะของงูให้ชัดเจนนะคะ ลำดับที่2นะคะ นั่นก็คือตัวอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเจอตัวนี้หรือเปล่าคะ ตะขาบนั่นเองค่ะเด็กๆคะ ซึ่งการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ นั่นก็คือการล้างแผลด้วยน้ำสะอาดค่ะ หรือว่าสบู่นะคะที่เป็นเบสอ่อนๆนะคะ เด็กๆคะ ใช้ผ้าพันแผลนะคะ สุดท้ายก็คือประคบเย็นนะคะ เด็กๆเมื่อเด็กๆโดนตะขาบต่อยนะคะ เด็กๆต้องทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้นะคะ ตามที่คุณ Krunamfon แนะนำเลยนะคะ ส่วนสัตว์ชนิดต่อไปนั่นก็คืออะไรเอ่ย เด็กๆเคยเจอตัวนี้หรือเปล่าคะ น่ากลัวมากเลย สัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าแมงมุมนั่นเองนะคะ ซึ่งการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลาที่เด็กๆเจอแมงมุมกัดนะคะ นั่นก็คือการล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือที่ใช้ล้างแผลเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่น้ำเกลือที่เราใช้รับประทานเนาะ ก็เป็นล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้วก็น้ำเกลือหรือว่าน้ำเกลือนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง สุดท้ายก็คือประคบเย็นนะคะ เด็กๆค่ะ เวลาที่เด็กๆเจอแมงมุมกัด เด็กๆต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นตามที่คุณ Krunamfon แนะนำเลยนะคะ ส่วนสัตว์ตัวต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดสุดท้ายที่คุณ Krunamfon ได้นำมาในวันนี้ นั่นก็คืออะไรเอ่ย เด็กๆอาจจะเคยเจอสัตว์ชนิดนี้นะคะ เขาจะชอบอยู่ในที่อับชื้น เด็กๆระวังให้ดีนะคะ สัตว์ตัวนี้มีพิษดุร้ายนะคะ สัตว์ตัวนี้ชนิดนี้มีชื่อว่าแมงป่องนั่นเองนะคะ เวลาที่เด็กๆเจอแมงป่องต่อยนะคะ เด็กๆต้องทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือการล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะ และแล้วก็การประคบเย็นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะ สำหรับวิธีการป้องกันเวลาที่เด็กเจอสัตว์มีพิษกัดหรือว่าต่อยนะคะ เด็กๆต้องทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ หรือว่าหลังจากเด็กๆปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จแล้ว เด็กๆควรรีบพบแพทย์นะคะ หรือว่าโทร 1669 ได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยู่ใกล้โรงพยาบาลหรือว่า โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เด็กๆสามารถไปพบแพทย์ได้เลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนะคะ ค่ะ ไว้พบกับคุณ Krunamfon ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจเนื้อหาในส่วนตรงไหนสามารถกลับไปย้อนดูคลิปของคุณ Krunamfon ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณ Krunamfon ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ